ครับสวัสดีครับตามหมอออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สันติราชฟาร์มนะครับ ก็มาดูวัวนะครับ เสร็จจากวัวแล้วก็ มาเห็น การกำจัดแมลงวันของฟาร์มนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะรีวิวให้ดู อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่ใช้ขวดโค้กเปล่าๆนี่แหละครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรูให้เท่ากับ กระป๋องของปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ เจาะรูที่ตัวของกระป๋องนะครับ แล้วก็ใส่เหยื่อเข้าไปนะครับ ใส่เหยื่อเป็นพวกอะไรก็ได้ที่มัน ขาวๆที่พวกแมลงวันชอบนะครับ จากนั้นก็เอาไปตั้งไว้ แล้วก็ดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมมาเห็นโอ้โหไอเดียสุดยอดมากนะครับ แล้วก็ดีมาก ประหยัดด้วยนะครับ จะเห็นว่า แมลงวันตรงนี้จะข้างล่างนี้จะใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อเป็นพวกของคาว อันนี้เขาใส่ไส้ไก่ดิบๆนะครับ ใส่เข้าไปแมลงวันก็ ไต่เข้ามาในรูนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ แสงที่มีแสงสว่างนะครับ คือธรรมชาติของแมลงวันเนี่ยเขาจะ บินไปที่แสงสว่าง พอบินเข้าไปแล้วก็ ไปเจอตรงขวดเนี่ยมันไม่มีอะไรมันก็ตกลงไปตายในน้ำนะครับนี่ครับ ก้นขวดเนี่ยทั้งนั้นเลยนะดำๆนี่ก็คือแมลงวันทั้งนั้นนะครับ น้ำนี่อาจจะใส่พวก ผงซักฟอกผสมนิดหน่อยหรืออะไรก็ได้ที่ว่าแมลงวันตกลงไปแล้วมันตายนะครับเนี่ยครับ พอมันบินไปบินมามันเหนื่อยแล้วมันก็ตกลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็จมน้ำตาย ไอเดียดีมากเลยครับ ที่นี่ทำไว้หลายอันแล้วก็ในคอกวัวนะครับ จะเห็นว่าคอกวัวด้านหลังนะครับ ไม่มีแมลงวันเลยครับวัวยืนกันสบายในเห็นว่าหางวัวนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยหางวัวไม่มีปัดไล่แมลงวันไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่กันเฉยๆนะครับ วัวนอนกันสบายเลยครับ เพราะว่าแมลงวันโดนล่อมาแล้วก็ ตายนะครับ นี่ถ้าลอง ก็ทำไว้เยอะนะครับนะครับ
อันนี้ของ
เนี่ยครับ
สันติราชฟาร์ม
อันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอเขาเอาไปใช้ที่บ้านนะครับ ขอไปใช้ที่บ้านเพราะว่าตอนนี้พี่ต๋องนะครับ นี่ครับพี่ต๋อง ช่างต๋องกำลังทำ ไว้หลายๆอันนะครับ ใครสนใจไอเดียนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่หวงวิชานะครับ แค่ใช้สว่านนะครับ มีอุปกรณ์ก็คือสว่านเพื่อเจาะตรง ปลาตรงไอ้กระป๋องของปลากระป๋องนะครับ เนี่ยครับ เจาะแล้วก็ อันนี้เข้าไปเอาใส่น้ำแล้วก็เอาใส่เหยื่อเข้าไปแค่นี้ครับ ตั้งไว้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ อย่างนี้นี่ กำจัดแมลงวันได้ผลดีมากเลยครับ
ไม่ลงมาไม่ต้องกลัวเรื่องไก่เรื่องอะไรละ
เยี่ยมนะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้กำจัดแมลงวันซึ่งเป็นพาหะของ โรคต่างๆที่เกิดกับวัวของเรานะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามครับ